ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเวทีมวยปอพงสว่างเพชรนาคานะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ศึกปอพงสว่างบวกเพชรนาคาครับศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายนครับศุกร์สิ้นเดือนแล้วครับศุกร์ 25 พฤศจิกายนคู่มวยนี่มาบอกออเดอร์ไปก่อนครับคู่รองทรงโปรดเพชรนาคาเจอกับบุญพองป๋องเซเว่นฟาร์มคู่เอกภูตะวันเพชรนาคาเจอกับจอมโหดสิงห์โลตาลี่มวยชก5 โมงอุ้ย <laughs> มวยชก5 โมงเย็นครับอุตรดิตถ์โดยจตุครับ 25 พฤศจิกายนนี้ครับ
เริ่มยกที่3มานะครับเริ่มจะเดินออกอาวุธแลกกันเจ็บๆแล้วนะครับแสนเพชรนี่เปิดเกมเลยนะครับมีเตะขาต่อยหมัด เพชรมงคลก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีหมัดคอยบวกอยู่เหมือนกันดูว่าลีลาการชกคู่นี้นี่คล้ายกันนะครับเตะขาต่อยหมัดใครจะพลาดก่อนกันแสนเพชรขยับเข้าไปแข้งซ้ายสวยครับดอกนี้
เอาติดไปเรื่อยเอาเพชรมงคลมา ลุ้นแสนเพชรแสนเพชรแดงน้ำเงินเอาขวาไปลงดันไปทีหนึ่งเอาหยอกไปเรื่อยนะครับเพชรมงคลซ้ายมา มันต้องอย่างนั้นแต่เจ้าฟันไป อย่ารั้งรอนี่มวยขึ้นเวทีนี่ถ้าเราไม่ทำเขาก็ทำเรานะเอาแสนเพชรไล่ขยับเอาถีบไปเพชรมงคลซ้ายไปต่อย1 2 3เอา3หมัดมา
โอ้โหนี่ครับมามวยมันสนั่นเมืองนี่ครับมาสนั่นจริงๆครับแต่ละแข้งแต่ละหมัดนี่โอ้โห มาเจาะล่างลงไปได้ผลด้วยครับอ่ะลุกขึ้นมาว่ากันต่อ
มาชกในเกมตั้งรับนะครับโอ้เพชรมงคล มีแข้งซ้ายหน้านี่สกัดเอาไว้แรงๆหลายดอกเกี่ยวได้โอ้เจาะยางเอาอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับแสนเพชรเริ่มจะเร่งเกมเริ่มจะเบียดติดแล้วนะครับขยับเข้าไปภูทอกหรือเพชรมงคลนี่ยาฉีดนี่ 40,000 บาทนะครับไม้แรก
เอาแสนเพชรไล่แล้วขยับไปเรื่อยนะครับตำราต่อยท้องก่อนแล้วเตะขาเอ้าเพชรมงคลซ้ายมาเอาเริ่มดูเดือดเอาฮุกซ้ายตัดลำตัวเอามา ดวลเลยแสนเพชรเข้ามาแสนเพชรขยับมาสีหน้าแววตาเอาเรื่องเอาป๊บป๊บป๊บมายัง เพชรมงคลขยับเอาออกข้างไปนิดนึงแสนเพชรเข้าใกล้ขวาไปขวามา มันต้องอย่างนั้นซ้ายไปขาล่างเอาโยกถีบไปทีหนึ่งเพชรมงคลเอาถีบบาทารูปหน้าไปทีเอา
โอ้นี่ครับมารองคู่เอกของดีจริงๆครับมาดูทรงมวยอาวุธนี่แม่ใกล้เคียงกันเลยครับมาเน้นบนเดี๋ยวเน้นล่างมาหลอกล่างพะวงบนโอ้โหตอนนี้ไม่รู้จะยังไงแล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าชกกันใกล้ๆเลยนะครับความเก๋ากระดูกมวยก็ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วครับมวยคู่นี้อยู่ที่ใครจะพลาดก่อนนะครับเพราะอาวุธนั้นแรงด้วยกันแสนเพชรนั้นเปิดเกมตลอดเบียดเข้าไปขยับเข้าไป ดูเพชรมงคลขยับขยับนะครับแล้วก็มีซ้ายหน้านี่ถือว่าทำงานได้ดี เชื่อว่ายกที่4เป็นต้นไปนี่เกมนี้น่าจะเร้าใจมากกว่านี้แน่นะครับพักกันสักครู่ครับ
ชิระรัตนวงศ์ดูแลบริหารงานอยู่ขอบคุณสาสกุลยิมครับตลาดกลางและสวายลำลูกกาคลอง 4 โดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลยอดมวยไทยแล้วก็ยอดแชมเปี้ยนโลกครับขอบคุณมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับเริ่มกันในยกที่4โอ้โหเดินขยับเข้าหาเลยเพชรมงคล มีต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็มีแข้งขวาแสนเพชรก็มีลูกถีบสกัดเอาไว้นะครับแล้วก็มีแข้งตอบโต้คืนเหมือนกันชกกันใกล้ๆเลยนะครับแลกกันแบบใครดีใครอยู่แบบนี้นะครับมวยมันสนั่นเมืองของเราเดี๋ยวก็รู้นะครับโอกาสไม่ครบ5ยกนี่ก็มีให้เห็นแล้วครับ
อ้าวแสนเพชรขยับไปเรื่อยนะครับเอาฟันไปเพชรมงคลมันต้องอย่างนั้นฟันฟันฟันเป้าแทงมาหมัดไปไล่สีหน้าแววตาไม่ยีราเดินแสนเพชรเอาซ้ายไปเอาเพชรมงคลขยับเก่งนิดนึงเอาขยับอีกแสนเพชรเอาเพชรมงคลมาต่อยพุงฟันไปแทงเอาแสนเพชร เอาไม่รู้ว่าใครดีใครอยู่แล้วเอายกนี้ยกสี่ต้องลุ้นเอาตีไหมตีไหมเอาแสนเพชรเอาตีไปทีหนึ่งกรรมการอารันมองเอาฟันอีกดอกหนึ่งยังไม่แตกเอาหมัดมาแสนเพชร
มาชักจะโมโหมาติดศอกมาด้วยติดศอกมาด้วยมาไม่ได้เดี๋ยวเสียโฉมเดี๋ยวชกเสร็จต้องไปลอยกระทงกับแฟนมาตอนนี้โอ้ยหักลงไปเลยครับเพชรมงคล
นี่แหละครับเริ่มจะงัดความเก๋าออกมานะครับเพชรมงคลหรือภูทอกนะครับเดินขยับไม่มีตกใจนะครับเอาแลกกันสนุกแล้วครับต่างฝ่ายต่างโดนมาดูวงไหนดูจังหวะการปล้ำในโอ้โหไล่แขนตีนี่ถือว่าวงไหนยังคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินนะครับมวยคู่นี้ดูแล้วสถานการณ์นี่น่าจะถึงชิงดำแน่ๆครับ
อ้าวไฟแดงแสนเพชรเอาโดนกระชากอีกทีหนึ่งเพชรมงคลกระชากมานี่นะครับมวยมันสนั่นเมืองนี่มันต้องสนั่นอย่างเอ้าเท ยังไม่รอตี น้ำเงินเพชรมงคลตีได้เอาแสนเพชรเข้าใกล้อีกสีหน้าแววตาเอาเรื่องแล้วซ้ายไปขวามา เอาเพชรมงคล ซ้ายไป เอาต่อย1-2ในขวางขวางขวางเอาขวางแล้วแทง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 กรรมการรันนุกลางแกะแยก
โอ้โหนี่ครับมา ขยับเดินเข้าไปเปิดเกมก่อนครับไฟแดงแสนเพชร แต่ดูครับมารอบวกรอโต้อยู่นี่ครับเพชรมงคลวงในกระชากมาตีโอ้โห มา
โอ้โห เรียกว่าวงในนี่จังหวะการไล่แขนนะครับแล้วก็แทงเข่าสู้สวยแสนเพชรก็ไม่สนชนอย่างเดียวแล้วนะครับเบียดเข้าไป โอ้เพชรมงคลมีทั้งดักแทงแล้วก็มีแข้งมีศอกสลับนี่แหละครับศอกเหมือนกันแสนเพชรไม่กลัวโอ้โหชกกันเบียดจริงๆแล้วครับมวยคู่นี้
อ้าวมันต้องต่อยกันอย่างนี้ที่ เอ้าซ้ายไปเพชรมงคลเอาหมดยกหมดยกเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อ กลางนะครับเอา ให้ชกต่อเหลือ3 นาทีสุดท้าย มวยมันสนั่นเมืองนะครับเอาเดินแล้วนะครับเพชรมงคล เอาเพชรมงคลมาเดินไล่แสนเพชรมีถีบยันไว้เอา ขอเอาหมัดไป2 หมัดนายดันมายังเอา แสนเพชรเกี่ยวไว้
โอ้โห นี่ครับอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับมา ได้กันมาผัดกันได้โอ้โหตอนนี้โอ้ยกำปั้นมาแต่ว่าบวกคืนเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่นะครับเปิดเกมต่อยท้องต่อยหน้าปล้ำในดูเบียดเข้าไปเอาโอ้โหวงในเรียกว่าวงในนี่คู่ขี้นะครับบิดเข้าไปนี่นะครับมีมาตามเอาเริ่มจะเร่งเกมแล้วนะครับเพชรมงคล
โอ้โหต่อยไม่ยั้งเลยเพชรมงคลนะ มวยไทยมันต้องอย่างนี้ นี่จะได้เชียร์กันเต็มเหยียดเต็มที่แสนเพชรแดงน้ำเงินเพชรมงคลเอา มาไม่ต้องถอยนะอย่าถอยนะถอยเดี๋ยวเสียรางวัลเอาเพชรมงคลขยับมาซ้ายไป แม่แสนเพชรอย่าลังเลไม่ได้นะครับแดงแสนเอาเพชรมงคลเตะขวาอีกทีโอ้ ลูกนี้มีเฮแล้วกินเปล่าเลยนะครับ
โอ้นี่ครับมาสุดยอดเลยครับมวยเก่งมวยประสบการณ์สูงนี่ครับชกกันแบบนี้มาเคลียร์ล่างแล้วก็เบิ้ลขึ้นไปแต่ว่ามานี่ครับมาออกอาการว่าแบบไม่เป็นไรไม่ยี่ระครับโอ้โหดูครับอาการมวยมาถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับยาลี
เอาละครับ เหลืออีก1 นาทีครึ่งนะครับใครจะหลุดจะหลวมเพชรมงคลขยับเข้าไปโอ้โหออกแข้งขวาสวยนะครับแสนเพชรก็เตะซ้ายโต้คืนเหมือนกันเกมการชกนี่ถือว่าเบียดกันจริงๆนะครับดูนะครับว่าอีก1 นาทีที่เหลือครับ
อ้าวเพชรมงคลแหมถือว่าพอใจผายมือผายมืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้าวโยกมาทำได้ทำที่ทำได้ทำเอาขวายังติดแสนเพชรไม่เข้าเลยครับเอาผายมือเหมือนกันนี่แหละครับคู่นี้โอ้โหต้องมาชิงกันปลายยกแล้วทั้งแสนเพชรแดงน้ำเงินเพชรมงคลนะครับ โอ้โห ต่อยอัดกันมานี่อุตลุดเลยทีเดียวเหลือเวลาอีกไม่ถึงนาทีนะครับ
ครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับมารู้แพ้รู้ชนะกันแข้งสุดท้ายหรือเปล่านี่ครับมาขยับขยับรอกันขยับรอกันอยู่ โอ้โห มายังไงครับโอ้โห
เกมนี้ถือว่าสนุกแล้วครับยกสุดท้ายนี่เพชรมงคลออกมาเดินขยับเข้าหานะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันแสนเพชรก็มีโต้นะครับจะตั้งรับมากไปนิดหนึ่งก็ตามครับแต่มีโต้ตลอดครับ
อ้าวปลายยกแล้ว อ้าวปลายยกแล้วนะครับฝ่ายแดงแสนเพชรนะครับ เกียรติธงยศน้ำเงินเพชรมงคลนะครับสมคนการช่างเอ้า มาดูกรรมการจะออกใครนะครับ มานี่แหละครับ ทูพยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองทุกวันอังคารให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยทีเดียวเอ้า หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชนะครับในเรื่องคู่มวยประกบให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดนี่เอาปลายยกปลายยกใกล้จะหมดยกนี้จิดเดียวจิดเดียวจิดเดียวเอ้าหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีอรัญนุชกลางนี่แม่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับทั้งแสนเพชรแดงและก็น้ำเงินเพชรมงคล เดินไปรับใบแรกก่อนนะครับ อรัญนุชกลางข้ามมาใบที่สอง แล้วก็สุดท้ายนะครับต่างฝ่ายต่างเชียร์ต่างฝ่ายต่างเชียร์ใบสุดท้ายไปไหนยังไง ยังไงกัน น้ำเงินนะครับเพชรมงคลนะครับสมคลการช่างเป็นฝ่ายชนะแสนเพชรเกียรติ ธงยศไปโอ้โหนี่แหละครับเส้นยาแดงผ่าเก้าเลยโอ้โห ดีใจอกดีใจสุดๆเลยนะครับผู้ชนะวันนี้ครับ
เดี๋ยวต้องดูครับภาค 2 น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เดี๋ยวถามใจหนุ่มโบ๊ทแต่ว่าตอนนี้พักกันแป๊บเดียวครับ